สวัสดีค่ะ
เมื่อไม่กี่วันก่อนวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคม ณ เวลาประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆชิพายอยากจำเป็นที่จะต้องเร่งทำเอกสารให้เสร็จเพื่อที่ ชิพายอยากจะได้กลับมาดูแลลูกแต่ทุกคนหารู้หรือไม่ว่าในขณะเดียวกันที่ชิพายอยู่ข้างล่างไทดัสกับชาเลตก็บอกกับชิพายว่าเหมือนมีใครบางคนมาแอบดูพวกเขาอยู่เห็นอะไรบางอย่างอยู่ในห้องน้ำแต่ชิพาย กลับมาแล้วก็เช็คดูมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่เรามีกล้องที่ไทดัสกับชาเลตได้ถ่ายไว้นะคะงั้นทุกคนไปดูแล้วคิดยังไงทิ้งคอมเมนต์ให้ด้วยก่อนที่ทุกคนจะไปดูอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรา
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
Oh wow!
โอ้ว้าว
Oh wow, shark!
ตาตาประตู
โอเค
พี่โยไม่มี
เราว่ามันจะอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
อะไรนะ
เพราะว่ามันจะอยู่ในห้องอันนี้หรือเปล่า ไม่เห็นใครเนี่ย
ไม่เห็นใคร
อันนี้
อ่ะ
เราว่ามันจะห้องอันนู้นหรือเปล่า ตัวเองใจด้วยมีของเล่นด้วย กันทีวีหรือเปล่าที่ไป ที่มันได้หรือเปล่า
เขาว่ามาอยู่
มันอยู่ในขยะหรือเปล่า เราว่ามัน
ไม่มี
ชาเลตเร็วๆเดี๋ยวผีจะกัดแล้ว กันนะ อะไรอย่าเสียงดังนะ ไม่ทำงานเสร็จก่อนแล้วค่อยบอกมามี่ ใช่เลยมันไม่มีเสียงแล้ว
ใช่มันไม่มีเสียง
เอาไปดูทีหนึ่ง
มาดูทีดีกว่า มาม่า มีใครอยู่หน้าเปล่ามีใครอยู่หน้าเปล่ามีใครอยู่หน้าเปล่า ไม่ให้มีอะไร
มันทำไมไม่มีใครเก็บของเล่นเนี่ย
ถ้าเก็บของเล่น
ก็มีน้ำเปิดน้ำด้วยมี
เนี่ย มานั่ง
เปิดน้ำแล้วก็เมื่อกี้มันหยุดจากอยู่ใน ห้องอันนี้หรือเปล่า ก็เลยเราไปข้างในห้องดีกว่า มามี่มา
เป็นไงบ้างคะทุกคนทุกคนพอจะเชื่อไหมหรือว่ามันเป็นแค่การสร้างสถานการณ์ของเด็ก2 ขวบกับ3 ขวบที่พายว่านะมันไม่น่าจะใช่อ่ะและที่สำคัญมันไม่ใช่แค่วันนั้นวันเดียว วันต่อมา ในวันอาทิตย์ที่ 24 สิงหาคมชิคกี้พายก็ได้อยู่กับลูกๆแต่ ในขณะเดียวกันก็มีเสียงแต่ชิคกี้พายอ่ะเข้ามาดูในห้องเก็บเสื้อผ้า
จะไปหาคนไหน
ก็เมื่อกี้เธอจะดู กอโซ่ก่อน
จะ แล้ว ใครล่ะ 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 ดูเขานะดูเบา ไม่เห็นมีอะไร ไม่มีใครมีอะไรหรอ ใคร จะไม่มีใคร
ทำไมเนี่ย
ตอนนี้ ข้างนอกอ่ะ มืดมากแล้วนะ คงไม่มีใครอาศัยอยู่แถวๆนี้แล้วมั้ง ดูดิ มองอะไรไม่เห็นแล้วว่า อะไรอะไทดะชะเลด ทำไมไฟดับดับปิดปิดอ่ะ
ก็เมื่อกี้เธอ เล่นเกมเมื่อกี้ไฟยังไม่ดับเลย
แต่ทุกคนทำไมมันแปลกจังเลยอะจู่ๆไฟก็ปิดปิดดับดับๆตอนเนี้ยมันก็มาเปิดเป็นปกติ หรือว่า ใครเอาผ้าห่มมาไว้เนี่ย ชาเลตเหรอ
เฮ้ยแม่ใคร ดู คนนี้เป็น
ใครอะชาเลตไม่เห็นมีใครเลยชาเลตเห็นใครอะ
ไม่เห็นมีอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้บอกว่านั่นใคร พอเข้ามา ก็ไม่เห็น หรือว่าเขาจะอยู่ข้างนอกอะ โอ้ย เห็นไหมคะทุกคน ห้องเก็บเสื้อผ้าก็ไม่มี แล้วไทรัสกับชาเลต เสียงอะไรอะ แต่แล้ว โอ้ my god ขนลุกเลยอะ ใครมาเคาะประตูอะ นี่มีใครอยู่ข้างล่างหรือเปล่า เมื่อกี้ได้มาเคาะประตูชี้พายไหม เมื่อกี้ใครมาเคาะอะงั้นนะลงไปดีกว่าทุกคน แต่ละเบเบ้หรือเปล่า คุณนายหรือเปล่า ใครมาเคาะประตูอะหรือว่ามันจะมีบุคคลที่สี่ที่มันอาศัยอยู่กับเราอะทุกคน ตายแล้ว นี่ ตายแล้ว แต่ชี้พายว่ามันก็คงไม่มีอะไรหรอกหรือว่าอาจจะเป็นแค่การกลั่นแกล้งของเบเบ้ไม่งั้นก็พูดผมสวย ที่มันไม่อยากจะให้ชี้พายอะนอนอยู่ที่บ้านเฉยๆและทำงานที่บ้าน นี่เมื่อกี้อะพวกเธอไปเคาะประตูฉันหรือเปล่า เมื่อกี้พวกเธอไปเคาะประตูฉันหรือเปล่า
ไม่นะครับ ไม่ได้ขอ
อย่าบอกนะว่าเสียงที่ชิคกี้พายได้ยินอ่ะเป็นแค่เสียงแว่วทุกคนว่ามันอาจจะเป็นการที่แบบว่า สิ่งที่แบบเรามองไม่เห็นเขาจะกลับมาหรือว่ามันมีคนที่แบบเขากำลังจะมาขโมยของหรือว่าจะมาทำร้ายพวกเราอ่ะทุกคนคิดยังไงอ่ะทิ้งคอมเมนต์ให้หน่อยนะโอเคไหม ไทรัสชาเลตเอ้า เมื่อกี้อ่ะได้ขึ้นมาเคาะประตูมามี่หรือเปล่า
ไม่รู้ น่า
พวกเราไม่ได้ไปนะชิพายก็นั่งเล่นกับเด็กๆข้างล่างเนี่ย
ไม่ได้ขึ้นเหรอฉันถามไหมว่าข้างบนอ่ะมันก็ไม่มีแต่เธอรู้ไหมว่าสองคืนที่ผ่านมาวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์อ่ะไท กับชาเลตอ่ะมันบอกว่าเห็นมีคนหรือว่าเห็นใครบางคนอ่ะเขาคุยด้วยอ่ะแต่ฉันว่านะมันไม่ใช่ผีแล้วล่ะฉันว่ามันจะต้องมีใครมาอาศัยอยู่บนตึกของฉันแน่ๆเลยอ่ะ
ถ้ามีเธอก็เห็นแล้วสิชิคกี้พาย มันจะมีใครล่ะ
มาไม่รู้เลยเฮคน
เห็นคน
ตัวใหญ่ๆตาดำมาตาแดง
ฮะคนตัวใหญ่ดำๆตาแดงๆแล้วหนูไปเห็นที่ไหนลูก
ที่นอน
ที่เมื่อกี้ขึ้นบน
ฮะเห็นข้างบน
นั่นแหละสิ่งที่ฉันกลัวและทีเนี้ยเด็กสองคนนี้มันก็บันทึกวิดีโอไว้ มันก็ให้ฉันดูอ่ะฉันไม่รู้ฉันไม่แน่ใจฉันไล่ดูทุกมุมแล้วอ่ะอย่าบอกนะว่าไทดัสกับชาเลตอ่ะมันเห็นสิ่งที่เราอ่ะมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า
มันอาจจะเป็นไปได้นะชิคกี้พายเพราะเด็กอ่ะมันก็สามารถเห็นได้นี่
มันอยู่แค่บนไปดูไหม
งั้นอ่ะไทดัสไปชี้ให้มัมมี่ดูว่ามันอยู่ตรงไหนงั้นอ่ะฉันว่าไปดูดีกว่าไปไทดัสไป
ไปชาเลตไป
ไทดัสไทดัสไม่ได้โกหกแม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ของทำงาน
โอเค แต่ไทดัสมั่นใจนะว่าไม่ใช่พี่ๆที่เขาทำงานอ่ะ
ใช่ ก็จะเหนียว มัน จะอยู่ใน ห้อง มันจะอยู่ในห้องอันนี้ไม่มี
เธอฉันว่าไทดัสอะมันจะต้องเห็นแน่ๆชาเลตวันนั้นอะชาเลตเห็นใช่ไหม
ไม่เห็น
โอเคงั้นอะรีบไปดีกว่าไป แต่ชิคพายมั่นใจนะว่าชิพายอะเช็คดูแล้วอะมันไม่มีอะไรไทดัส มันอยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่ตรงนู้นที่มันใหญ่
แต่วันนั้นอะคืนนั้นอะทุกคนชิพายตื่นเช้ามาชิพายดูมันก็ไม่มี แต่ไทดัสกับชาเลตอะบอกว่าเขาเห็นคนในนี้ และเห็นในห้องน้ำไหนห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนไป ชี้ให้มัมมี่ดูหน่อย
ชาเลตรอด้วย
อุ้ยแบบนี้มันใกล้ๆมันอยู่ข้างบนนะเดี๋ยวเธอต้องโดนหนึ่งตาย
ข้างใน
แต่ว่าตอนนั้นอะถ้ามันอยู่ข้างบนนั้นจริงๆอะ ชิพายอะ ให้ลุงเขาอะมาปิดแล้วนะ
แต่เธอจำไม่ได้เหรอวิดีโอที่ฉันขึ้นไปเช็คดูอ่ะมันยังมีพวกขวดน้ำพวกอะไรอยู่นะเธอ
บอกสิ
โอ๊ย
งั้นอะเธอไปเอาบันไดมาฉันจะขึ้นไปอีกทีนึงโอเค ไทรักกับชาเลตงั้นอะเอาอย่างนี้มันอันตรายอยู่ในห้องก่อนได้ไหม ไปอยู่ในห้องไป ถ้าแม่ไม่กลับมาห้ามออกเด็ดขาดโอเค
โอเคโอเค อันนี้ไม่ปลอดภัยเราไปแอบตรงนู้นดีกว่า บอกแอดดีกว่า มันเห็นเท้าใหญ่ๆเหมือนผี เชเล่ เงียบเงียบนะ มันเห็นผี
พี่มาแล้ว
เชเล่
คุณนายฉันอะเอาลูกฉันอะไว้ในห้องฉันไม่ให้มันออกมาไป
นี่บันได
โอ้ my god
เธอเห็นอะไรอ่ะ
นี่ ฉันว่านะมันจะต้องมีคนอาศัยอยู่ในนี้แน่ๆเลยอะ ฉันเห็นอะไรที่มันผิดปกติเยอะเลยอะคุณนายแล้วมันมีพวกกล่องพวกอันนี้ด้วยนะฉันว่านะมันจะต้องมีคนอาศัยอยู่ในปล่องของฉันแน่ๆเลยอะ
ฮะ แล้วเราจะทำยังไงล่ะชิคกี้พาย เราปิดตายเลยไหมล่ะ
ไม่รู้อะเธอฉันจะทำไงดีอะ นี่เราโทรหา191ดีไหมอะหรือว่าโทรหาคุณลุงเล็กอีกทีนึงอะฉันว่าตอนนี้ฉันไม่ปลอดภัยแล้วอะ ใช่ไหม ชนะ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  ชนะชนะเราอะรีบวิ่งออกไปจากที่นี่ดีกว่าไป